สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ผมชาเต้ยนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญหลวงพ่อจ้อยนะครับ วัดศรีอุทุมพรนะครับ นครสวรรค์นะฮะก็หน้ากล่องเขาจะเขียนว่ารุ่นซื้อที่ดินนะครับ สร้างศาลาอเนกประสงค์หลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพร 17 เมษายน 2538 นะฮะ เห็นไหม17 เมษายน 38 นั่นเองนะครับ ผมนี่ก็ จะเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะสภาพกล่องก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะฮะ เหลืองแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ตามเวลานะครับผม สำหรับประวัติคร่าวๆนะครับ ของหลวงพ่อจ้อยนะ ก่อนที่เราจะมาชมรายละเอียดนะครับ เรามาฟังประวัติคร่าวๆของท่านก่อนนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 8 เมษายนนะครับ 2456 นะครับผมแล้วก็ท่านมาบวช เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับ 2476 นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับผมท่านมาละสังขารนะครับ หรือว่า มามรณภาพนะครับ เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2550 นะครับ อายุได้ 94 ปีนะครับผมท่านก็ เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ ปากน้ำโพนครสวรรค์นะครับผมปัจจุบันนะครับทางวัดนะครับ เก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อไว้ในมณฑปนะครับ ผมก็พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดนะครับผม บ้านอยู่แถวนั้นนะฮะหรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะครับ มีเวลาว่างก็แวะไปกราบสรีระสังขารของท่านได้นะครับ ผมท่านก็เป็นเกจิชื่อดังนะครับที่ ชาวนครสวรรค์นะครับผมหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ นับถือท่านมากๆเลยนะครับผมโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาชมรายละเอียดเหรียญกันเลยดีกว่าครับ ที่ผมเอามาให้ชมนี้ก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญกระไหลทองพิมพ์กลมนะฮะทรงกลมนะครับเห็นไหมฮะ กระไหลทองเดิมๆเลยนะครับ นะฮะก็จะเป็นตรงกลางก็จะเป็นหลวงพ่อจ้อยนั่งเต็มองค์นะครับนี่ฮะเรามาลงกล้องกันเลยนะครับ นี่นะฮะหน้าของท่านนะครับ คมๆเลยนะเห็นไหมฮะกระไหลทองก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับผม เงาๆเลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับนอนกล่องมาเลยนะครับไม่ค่อยได้ เปิดขึ้นมาจับสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะฮะนี่ครับ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับส่วนรุ่นนี้นะฮะ ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่คนเขาก็จะเก็บกันนะครับ นี่นะครับผม ไม่ค่อยได้ออกมาหมุนเวียนในตลาดสักเท่าไหร่นะฮะส่วนใหญ่จะเห็นเป็นเนื้อเงินลงยาสักมากกว่านะครับผมที่ออกมาหมุนเวียนกันครับ ส่วนกระไหลทองนั้นก็ไม่ค่อยได้พบเจอนะฮะ จำนวนการจัดสร้างก็ไม่มากนะครับผมจากข้อมูลที่ได้มา แล้วก็จะมีการต่อโค้ดไว้อยู่ นี่ครับ ตรงนี้เลยนะเห็นไหมครับ ตรงข้างล่างนะฮะตรง หน้าแข้งของท่านนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าหลวงพ่อจ้อยนะครับ อยู่ตรงขอบด้านล่างนะฮะ นะครับ นี่นะฮะ พื้นผิวเหรียญก็แทบจะเป็นกระจกเลยนะฮะเงามากๆนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเหรียญนี้นอนกล่องเก็บแบบอย่างดีเลยนะครับ อะไหล่ทองยังเงาอยู่เลยนะฮะเห็นไหมฮะ เรามาชมดูขอบกันครับ ขอบก็จะเป็นขอบตัดแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ขอบแบบนี้เลยนะฮะ เรามาชมข้างนี้ครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ เรามาชมดูด้านหลังครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ด้านบนนะครับเขาก็จะ มีคำว่า รุ่นหลวงพ่อให้รวยนะครับผมหรือว่าซื้อที่ดินนั่นเองนะครับ ประมาณจากข้อมูลที่ได้มานะประมาณปี 37 38 นี่หลวงพ่อท่านซื้อที่ดินอยู่นะฮะ ระดมทุนซื้อที่ดินนะครับ จากข้อมูลที่ได้มานะฮะ นี่นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นหลวงพ่อให้รวยนะฮะตรงกลางก็จะเป็นยันนะครับ ยันแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมเรียกยันพระเจ้าห้าพระองค์นะฮะ เห็นไหมครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีถัดลงมามีพศนะครับ 2538 นะครับ นี่นะฮะแล้วก็มีคำว่าวัดศรีอุทุมพรนะฮะ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะฮะสวยงามมากๆเลยนะฮะ เรามาดูหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ ปิ้นแบบน้อยๆนะครับ ปิ้นแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีรอยมิลลิ่งนะครับ ตรงขอบนะฮะสังเกตดูนะฮะ เห็นไหมครับ ขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นกลมๆติดกันนะฮะเห็นไหมฮะ นี่นะครับ นะผมเล่นแสงให้ดูนะฮะ นี่นะ สวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดี ครับ